โอเคนะครับ อยู่กับหลุมหายใจไม่ออกนะ ด่านนี้เป็นด่านโซนสองฝั่งนะครับ เราไม่มี perk กั้นเครื่องนะ แต่เราเอาหัวหมูมานะครับ ไม่มั่นใจว่าเขาอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองเช็คคร่าวๆดูนะครับ ไม่มี แสดงอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะครับ ดูว่าอยู่ตรงไหนนะ อาจจะอยู่ที่บ้านเล็กก็ได้นะครับตรงนี้ น่าจะเกิดบ้านเล็กหมดจริงด้วยฮะ ฝั่งไหนฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นเท่านั้นเอง เหมือนอดัมเนี่ยเอาไอ้นี่มานะครับ เอากุญแจมามั้ง เออโดนไปก่อนแผลหนึ่งปะ ทางไม้ก่อนนะ ไม่มีกระทืบเครื่องแรงนะครับ แต่เอาหัวหมูมานะ เขาก็เจ็บกันยาวอยู่นะครับ ก็จะรักษาได้ ไม่มีฮิวเลยนะ น่าจะเป็นเครื่องเครื่องนี้ต่อครับ โอ้โห เสร็จเลยเหรอ น่าเกลียดไปไหน มีคนอยู่ในบ้านเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่คนเดียวด้วย เยอะเลย โอ้ คนนี้มีสปรินต์ ขอแผลหนึ่งได้ไหม ขอแผลหนึ่งกระจาย หัวหมูก่อนแผลหนึ่งได้ไหม แล้วเดี๋ยวกลับไปซ้ำคน ด้านหลังก่อนนะครับ อยู่เยอะเลย อีกาบินอยู่ตรงนู้นเนี่ย สวัสดี เออ โดนไปก่อนแผง เมก เมกเอาไอ้นี่มานะครับ เอาเป็นแผนที่มา อืม โดนไปก่อน ไป ลากเข้าไป ถึงห้อง วี ไหมเท่านั้นเอง พยายามลากลงฝั่งนี้นะครับ เพราะว่า ฝั่งนู้นน่ะ เขาจะได้กลับมาช่วยฝั่งที่เครื่องยังไม่เสร็จนะครับ หลุดก่อนปะเนี่ย โอเค สวยอยู่ครับ ขออนุญาตเสียงขึ้นนิดนึง อันนี้เหมือนจะบั๊กนะ เหมือนก่อนเข้ามานี้กดล้างๆนะหลุด ไม่มีคนอยู่นะ แต่เครื่องเกือบเสร็จนะครับ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย อดัม มีคนไปช่วยหรือเปล่า ที่ได้ยินเสียงคนนะครับ ไวเกินว่าแล้วไงได้ยินเสียงคนแบบ ไวเกินปั่นกันยับฮะ ออกฝั่งไหน ไล่ ไล่ขอบมาเลย อันนี้มันมองไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย เล่นได้นี่โคตรเวอร์เลยอันนี้น่าจะบั๊กนะครับบั๊กเกมนะเนี่ยดูจากทรง สุดยอด ไม่มั่นใจว่าอดัมเอามาหรือเปล่านะครับหรือว่าใครเป็นคนเอามา เยอะเลยฮะโอ้ยแหลก มีตายยาก อืมโดนไปก่อนแผง กระทืบเครื่องนะ ไม่จำเป็นครับเพราะว่า เขาเป้ไม้ตรงนี้ไปแล้ว อืมโดนไปก่อนตอนนี้ยังไม่เคยโดนแขวน ฉีกไปนู่นแล้วเดี๋ยวดักหน้านะ อืม แขวนไปฮะเหลือสามเครื่องโคตรไว นอกจากเครื่องนี้ บังเหรอบังเหรอบังเหรอ กระทืบเครื่องไปก่อนนะตัวนี้ก็มีนะ เดี๋ยวกลับไปตัวนู้นนะ ปล่อยเม็ก ไว้นะโอเคเขาไปช่วยกันครับ อืมคนช่วยมันต้องมีตัวตายตัวแทนจริงๆ ให้เขาไปรักษากันโอ้โคตรไว ไวเกิน อยู่ฝั่งนี้มีนะครับแล้วก็มีอยู่ฝั่งนู้นเม็กน่าจะปั่นเครื่องนี้นะปล่อยเขา ช่วยไปนะครับตรงนั้น ไปไหนหมดแล้วเนี่ย เขา regroup กันอยู่นะครับ เครื่องไหน โอ้ปั่นกันอย่างไว มันบักปะ ไม่โดน ต้องซ้ำครับเดี๋ยวฆ่าเขาไม่ตาย ต้องตัดก่อนเพื่อความสะดวกสบายจริงๆ มันล้มไม่ได้เพื่อนไม้อะมันล้มไม่ได้ ถ้าโดนช็อตอยู่อะเข้าใจไหม มันมีคนเอากุญแจแดงมาด้วยนะ เช็คเครื่องนี้นิดนึงครับ ยังไม่มีคนมาแสดงอยู่ฝั่งนู้นหมดนะ แต่เครื่องนี้ใช่ไหมที่มันจะเสร็จนะครับ โอเคไม่เสร็จแล้วอยู่เครื่องนู้นเลย เห็นแล้วฮะ ช็อตก่อน ช็อตให้ชักกระเดกกระเดก อืมโดนไปก่อนแผง น่าจะอยู่ฝั่งนี้ฮะ หวัดดีหวัดดีครับหวัดดีฮะมีคนอยู่ตรงนี้ด้วย เรียบร้อยมันล้มไม้ไม่ได้นะบอกเลยเจอด็อกเตอร์มันวนยากกว่าตีสั้น ถ้าตีไม่ถึง เออลงปะ มีคนช่วยกันปะ กรีดกันรัวๆฮะ เราต้องโซนฝั่งนี้เนาะ ก็กระทืบเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวเขาเนียนปั่น ไม่มีย้ายฝั่งหรอมั้ง บั๊กแน่เลย ไอ้ตัวนี้มันตัวจี๊ดเลย ไอ้ตัวนี้มันตัวจี๊ดเลยฮะ ตัวตายตัวแทนรู้จักปะ แล้วคนนี้จะรอดไหมฮะ ถามจริง ว่าจะรอดไหมเนี่ย มีไดฮาร์ด อืม มีโปรโตไทม์ ยังไงอยู่ คนนั้นปล่อยไปก่อน อืมล่วงไปก่อนจ้า หยิบฮะ อุ้ย คนนู้นมีลุก ลุกแล้วเหรอ ลุกไวเกิน เดี๋ยวสามเครื่องครับ วันนี้ไม้ปลอม สวัสดีจ้า ไอ้ตัวนี้ตัวจี๊ด มันล้มไม่ได้ มันล้มไม่ได้ รู้จักไหม <laughs> บักแน่เลยฮะทุกคน อีกคนนึงไม่รู้ไปไหนนะ ฝั่งนู้นหรือเปล่า เจอรอยแล้วครับ มีเสียง วิ่งไปไหน จะไปช่วยกันแล้ว วิ่งไวไปไหนฮะ โอ้ย โดนระเบิด อืม แล้วจะไปไหน แล้วจะไปไหน อะไร โอ้ย อันนี้บักจริงอันเนี้ย ไล่เลยฮะ เฟไม้ไป เขา ซ้ำไปฮะ แล้วมันค้างจริงนะเนี่ยดูดิ ตัวเขาวาร์ปได้ทุกคน เฮ้ยคุณนุ้ยเขาลุกเองแล้วเหรอ อันนั้นก็น่าเกลียดไปบางทีอ่ะ เฮ้ย งง งงดิครับเกิดอะไรขึ้น โอ้อันนี้เล่นไม่ดีเลยเล่นไม่มันเลย อืมฮึเนียนใช่ทีนี้ น่าจะกลับไปช่วยกันปะ ไม่ช่วยก็อยู่ในตู้นะครับ มีเสียง อยู่ในนี้เหรอ อันนี้บั๊กนี่หว่าทำไมได้ยินเสียงที แต่ได้ยินเสียงอยู่แค่ฝั่ง เจอแล้วถึงว่าได้ยินเสียงนะครับ ไปไหนเพื่อนว่าแล้วทำไมถึงได้ยินเสียง โคตรใจฮาร์ด ยังไงมีไหม มีลูกเล่นอีกมา ทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้วะ จริงจัง บักวันนี่มาก งงมาก ถ้าบักบักจัด มองก็ทะลุฮัลโหล มองทะลุเครื่องไหม เฮ้ยมองทะลุโอ้ยมองทะลุไอ้นี่ด้วย มองทะลุตู้ด้วยฮัลโหล <laughs> อย่างเอา อย่างนี้ก็อย่างเอาแล้วนี่ มองทะลุด้วย บ้าเอ้ย บั๊กอะไรตอนนี้วะเนี่ย ก็ได้อยู่นะ สองหมื่นเก้านะครับ โอเคอยู่